โอเคนะน้ำตาลเยอะไปเฮีย
ไม่มีน้ำตาลครับศูนย์น้ำตาลศูนย์แคลอรี่
หืม ศูนย์แคลเหรอ
วันนี้นะผมเราอยู่กับพี่ปั้นครับผมจะให้คุณรีวิวโคล่าวิสกี้ตัวนี้มันเป็นแอลกอฮอล์ที่กินแล้วไม่เมา
ครับ ไม่เมากินทำไมเฮีย เอามาผสมไหมไม่เป็นขวด
ไม่ ถ้าสมมุติว่าคนที่แบบอยากจะไปปาร์ตี้แต่ไม่อยากเมาอย่างผมเนี้ย
อ๋อครับ
เข้าสังคมไงเจอพวกไอ้มาร์คเจออย่างพวกมึงเนี้ยแดกเหล้าไม่กินเหล้า
ครับ ครับ
แต่อยากชนแก้วตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณทายก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรสชาติแอลกอฮอล์
อ่า
base ของอะไร
ได้ครับ
คุณลองดูครับมันคือรสชาติอะไรไม่มีแอลกอฮอล์เลยไม่มีน้ำตาลด้วยคือใครที่เป็นเบาหวานความดันกินได้เลยตัวนี้
กลิ่นคุ้นๆนะมันก็เหมือนมีแอลกอฮอล์นะแต่ไม่รู้อะไร
เฮ้ยคุณต้องรู้ดิเขายังรู้เลยถ้าใครไม่รู้นะปั้นโป้งเขามีบาร์ด้วย
อืมโอกาบาแจ้งวัฒนะตี
ใช่ไหม
3ครับ
จนจะหมดแก้วแล้วคุณไม่รู้เหรอเนี่ย
อะไรวะ แจ็คโคล่าโท
โอ้คุณเพิ่งถามพี่โป้งมาแต่เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยนะ
สำหรับใครที่ไม่กินแอลกอฮอล์
ครับ
ตัวนี้คือกินได้
อืมโอเคนะน้ำตาลเยอะไปเฮีย
ไม่มีน้ำตาลครับศูนย์น้ำตาลศูนย์แคลอรี่
หืม ศูนย์แคลเหรอ
ศูนย์แคลศูนย์น้ำตาล
โหหวานเจี๊ยบเลย <laughs> อร่อยกินง่ายเลยอย่างงี้
กดในตะกร้าตัวนี้